ล้างเฮ็ดพี่น้องครับ นี่ครับสดเลยครับบีบสดครับ อันนี้ขายสุดจักบาทครับพ่อค้าครับ
ข้อหาครับ ยี่สิบห้าครับ
ข้าวปุ้นบีบสดครับ
โอ้ยเราอยู่ที่ท่าพนมเนาะวันนี้เรามากินข้าวปุ้น อันนี้คืออะไรเอ่ย ถ้าเป็นน้ำยา อันนี้เป็นน้ำยาเหรอ
น้ำยาป่าครับ
โอ้ อันนี้เป็นน้ำยาป่าก็คือ ถ้าเราซื้อยี่สิบห้าบาทอ่ะก็เอาน้ำยาอะไรก็ได้
ใช่ครับ มันจะมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าปลาร้ากะปิเราเลือกกินได้เลย
อ๋อ อืม
จะผสมกันก็ได้ครับพี่
โอ้ ดีขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อนหนึ่งกระบวย ปึ๊บ อู้น่ากินมาก นี่ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบ two in one นะ <laughs> จริงๆมันยี่สิบห้าบาทเองนะครับ
ครับ
แล้วก็
อยากกินน้ำยาก็เสียดายใช่ไหมผสมกันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ผสมมันก็แยกกิน
ครับ
นี่หน่อยนึง นี่เป็นกะปิ อุ้ยหอมมากเลย
อันนี้ปลาร้านี่กะปิครับพี่
อันนี้กะปิใส่กะปิหน่อย ทุกอย่างใหม่ๆหมดเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือ แป้งนัวแป้งนัว ก็มีน้ำตาลให้
ฮะอะไรนะพี่
แป้งนัวแป้งนัว
โอ้โห
แต่ไม่เยอะมากหรอกมันพอดีคำ วันนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว อ่ะตรงนี้ตรงนี้เขาก็จะมีแบบเป็นพริกป่นกับอ่าพริกกระเทียมเหรอ เป็นพริกเป็นพริกป่นธรรมดาเนาะ
ครับ
ถ้าตอนจะอยู่เมืองลาวเขาจะเป็นขิงเนาะ
ครับ
อ่าเป็นเขาเรียกว่าข้าวปุ้นแจ่วขิงแต่ว่าของเรานี่เขาเรียกปลาเอ่อข้าวปุ้นอะไรนะปลาร้าเหรอ
กระปุ้นบีบสุดน้ำปลาร้า
อ๋อ นี่แล้วก็หน่อยนึง อันนี้เรายังไม่ได้เอากินครับปึ๊บ เดี๋ยวจะไปเอากระถินด้วย
ระวังลงไห้เด้อ
อืม แม่ก็มีผักให้กินเยอะ นี่ก็มีผักอะไรเนี่ยโอ้ผักคล้ายๆผักน้ำนะแล้วก็จะเป็นผักสด นี่คนไหนหยิบนี่ก็ได้แล้วคนไหนสั่งเป็นชุดเขาก็จะมีให้นะของเราก็สั่งเป็นชุดเลยเดี๋ยวผมจะไปเอากระถินหนึ่งอัน คือไปกระถินด้วย มีกระถิน จัดเต็มเลย เดี๋ยวว่าเผื่อเผื่อกินจานจานสองด้วย <laughs> ไข่ต้ม ไป มีครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราชิมกันอ่ะพี่กินเลย กินเลยไม่เป็นไรพอแล้ว
เอาคำหนึ่งก่อน ไม่กินปะเอาไหม
อ่ะร้านนี้ก็เปิด สิบโมงถึงบ่ายสามโมงนะ รับหิ้วด้วยนะใครสนใจ
ร้านอยู่ไหนพี่
ร้านอยู่ที่ธาตุพนมนะอยู่เส้นตชดเนาะซอยตชด อำเภอธาตุพนมโอ้ยไม่ของผมน่ากินมากเลย นี่แล้วก็มีตีนไก่ ผักก็แล้วแต่จะใส่เลยนะใครอยากกินผักอะไรก็จัดไปเลย ถั่วงถั่วงอก อันนี้ก็คิดเพิ่มป่ะไม่คิดเพิ่มเนาะ เดี๋ยวที่นี่เขาจะให้หมดเลยนะ โอเค thank you.